สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแชมป์ สามร้อย กันในช่วงทำมาหาแดกครับ วันนี้เรามากับรถซุปเปอร์คาร์ราคาสบายกระเป๋าที่ใครหลาย ๆ คนอยากจะครอบครองมันครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับเจ้ารถซุปเปอร์คาร์สีแดงจัดจ้านคันนี้นะครับ Porsche หรือ Porsche boxster เก้าแปดหนึ่ง ครับ คันนี้ต้องบอกแบบนี้ฮะ สีเป็นสีแดงหายากมากในตลาด ผมบอกเลยว่าน่าจะคันเดียวในตลาดที่ได้ออปชั่นแบบนี้นะครับ คันนี้นะฮะเป็นสีแดงเดิมจากโรงงานปี สองพันสิบห้า ไมล์หกหมื่น ราคาฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ถูกที่สุดในตลาด สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใช้เงินดาวน์เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถได้นะฮะ เสียค่าประกันค่าจัดโอนอีกนิดหน่อยนะครับ และผ่อนเดือนละ ห้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้น สามารถครอบครองเจ้า Porsche หรือ Boxster คันนี้นะครับ สามารถจอดซุปเปอร์คาร์ได้ทั่วประเทศไทยนะฮะ ที่จอดซุปเปอร์คาร์นะครับ อ่ะ เรามาดูโดยรวมของรถคันนี้ดีกว่าครับ ข้อดีของรถคันนี้คืออะไร คันนี้เป็นสีแดงสดใสเดิมจากโรงงาน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ Daytime Running Light ครบหมดนะครับ รถคันนี้นะฮะ มาพร้อมกับล้อแม็ก Carrera นะครับ ลาย Carrera ขอบ ยี่สิบ นะฮะ ซึ่งล้อแม็กเนี่ยเป็นลายออปชั่นด้วยนะครับ กระจกมองข้างเป็นคาร์บอน Kevlar อันนี้เป็นของแต่งนะฮะ ซึ่งทางเจ้าของเนี่ยมีการทำในเรื่องของสติกเกอร์ wrap ให้มันเป็นคาร์บอน Kevlar นะฮะ อ่ะ เรามาดูในส่วนตรงนี้กันครับ ภายใน เปิดภายในกันเข้ามาฮะ ซอกในเดิมจากโรงงานสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ในเรื่องของบอดี้ภายในนะครับ ตัวเบาะ เบาะเดิมโรงงานสีดำ เบาะปรับไฟฟ้า สปอร์ตคอโน เกียร์ พี ดี เค แล้วก็ตัวจอ command เดิม พวงมาลัยทรงสปอร์ตนะฮะ อันนี้เป็นออปชั่นเลยนะครับ รถคันนี้สภาพสวยไมล์หกหมื่นกิโล ทุกอย่างสวยหมดนะฮะ ใครที่อยากจะได้รถ Porsche ที่เนียนเนียนเนียบเนียบคันนี้เลยครับ สีสวย บอดี้สวย ออปชั่นดี service ครบหมดนะครับ อ่ะ เรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเดิมจากโรงงาน กันชนเดิมจากโรงงานท่อเนี่ยเป็นท่อไอเสียซิ่งนะฮะ custom ตรงรุ่น Porsche เก้าแปดหนึ่ง เสียงลั่นนะฮะ เพราะเสนาะหูสำหรับใครที่อยากขับแล้วมีอารมณ์แบบ racing คันนี้ใส่ท่อมาตอบโจทย์เลยครับ วิงหลังเปิดแบบไฟฟ้านะฮะ ขึ้นลงได้เพียงแค่กดปุ่มนิ้วเดียวเท่านั้นนะครับ คันนี้จุดเด่นของรถ Porsche Boxster คืออะไรรู้ไหมฮะ มันคือรถเปิดประทุนไฟฟ้า ซึ่งเวลาที่คุณอยากขับรถแบบว่าชมวิว รับวิว รับพลังดีๆ ในการขับขี่ เปิดประทุนไปเลย ขับสนุก ชิล ไปกับแฟน ไปทะเล ทุกอย่างมันมีมุมในการขับขี่ได้หลาย ๆ มุม ถ้าเป็น Cayman อาจจะได้แค่หลังคาแข็งอย่างเดียวนั้น แต่พอเป็น Boxster เปิดประทุนได้ขับสามารถที่จะชิลไปกับอากาศเย็น ๆ ได้ช่วงหน้าหนาวนะเออต้องแบบนี้ครับ รถคันนี้ครับ สภาพสวยแบบนี้ สามารถที่จะเก็บของด้านหน้าได้ ไว้ของด้านหน้าได้ เครื่องอยู่กลางลำนะครับ ฝาท้ายด้านหลังไว้ของได้นะฮะ สุดท้ายนี้แล้วกันสรุปแบบนี้แล้วกันครับสำหรับใครที่อยากได้รถ Porsche คันนี้ มันคือรถ Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง ครับ ปี สองพันสิบห้า ไมล์หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ราคาผมตั้งถูกที่สุดในตลาด สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้สองล้านเจ็ดใช้เงินดาวน์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บวกประกันจัดโอนอีกนิดหน่อยนะฮะ ผ่อนเดือนละ ห้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้น เป็นเจ้าของเจ้า Porsche Boxster เก้าแปดหนึ่ง คันนี้ได้เลยนะครับ warranty คุณ หนึ่ง ปีเต็ม เครื่องยนต์ เกียร์ กล่องนะฮะ เอารวมถึงระบบไฟฟ้าต่างๆของรถคันนี้นะฮะ หนึ่ง ปีเต็มนะฮะ แล้วรวมไปถึงการการันตีว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อนะฮะ เอารวมไปถึงโครงสร้างเนี่ยไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างเสียนะ การันตีให้เลยถ้ามีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อจนโครงสร้างเสียอย่างที่ผมบอกนะครับ คืนให้เต็มเลยครับ ตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันทีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปสำหรับใครที่สนใจติดต่อด่วนครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ไลน์ Official ของโชว์รูมครับ at sign สามศูนย์ underscore garagelife มีแอดด้านหน้าด้วยครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับ อย่าลืมนะฮะ เห็นคอมเมนต์ด้านล่างไหมฮะ เรามีกลุ่ม Open Chat สามารถกดเข้ากลุ่ม Open Chat ดูรถใหม่ๆได้ และเราเนี่ยมีข้อมูลรถใหม่ๆแบบเรียลไทม์ที่บางคนมาถึงโอ้ยไม่ทันเลยรถขายไปแล้ว เข้าไปที่กลุ่ม Open Chat เลย และคอมเมนต์ต่างๆใน YouTube สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเราได้ด้วยนะฮะ แฮชแท็ก เอฟ ซี สามร้อย เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับวันนี้แชมป์ สามร้อย ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ถ้าอยากขับ Porsche ราคาดีๆ เงื่อนไขดีๆ คันนี้เลยฮะ ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ มาก่อนได้ก่อนนะ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ ใจก็บอก